สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พารวยเทรดเดอร์ อี พี ที่ เจ็ดสิบ นะครับ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ มาให้แนะนำนะครับ เขาชื่อว่าสุดติ่งนะครับ สุดติ่ง สุดติ่งจะเป็นเพื่อนกับเราไม่ว่าจะทุกข์จะยากแค่ไหนนะครับ จะ stop loss take profit นะครับ เราจะมีเพื่อนร่วมเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีกำลังใจนับตั้งแต่วันนี้นะครับ เพื่อสร้างเงินล้านไปด้วยกัน นี่คือสุดติ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเหมือน เอ่อสลึมสลือไม่ตื่นนะครับ แต่เขายังไม่เคยนอนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ วันนี้วันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับวัน โอ ที ซี ช่วงบ่าย วันวันก่อน เหลือ หกสิบเจ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็เทรด all in ไปหนึ่งไม้ วันนี้เราจะมาเทรดไม้ละ สามสิบ เหรียญนะครับ มีอยู่ สาม สี่ สี่คู่เงินนะครับ สี่คู่เงิน ดูซิว่าเรามาคัดแนวกันก่อน อันนี้ลอยแพ้ไปสองไม้ สามไม้นะครับ คู่ เอ ซี เอ ซี เป็นยังไง ยังไม่ได้ครับ เอ ซี อันนี้ อี เจ กระโดดนะครับ เป็นแกปกระโดด แท่งหนึ่งนาทีกระโดดนะครับ อี จี อี จี ยังไม่ชัด อี ยู อี ยู ก็ยังครับ ไม่ชัดนะครับ แต่เขามีแนว แนวต้านตรงนี้นะครับ โดจิ นำทางลง แดงใหญ่ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มีเส้นกริด บริเวณแนวต้านพอดีนะครับ ตอนนี้แท่งเทียนยังไม่ ไม่มา มาไม่ถึงแนวนะครับ อี จี อี จี นี่มีแนว แนวต้านนะครับ คู่ไหนไม่ได้ก็จะปิดไปก่อนนะครับ อี จี มีแนวนะครับ แนวตัวจิกเขียว ซ้ายมือนะครับ แล้วก็เก็บไส้บนสุดนะครับ แต่มีแนวต้านด้านบนอีกประมาณนิดนึงนะครับ รอ รอได้ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ อี จี ไหวไหม ต้องรออีกสักแท่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาเป็น ทวิสเซอร์ ที่แนวต้านนะครับ เอ ซี มีแนวรับ โดจิเขียว ส่งกราฟขึ้นเขียวแข็งแรงมาเริ่มเลยนะครับ แต่ความเสี่ยงคือแนวกว้าง อี จี อี จี ดูซิว่าเขาจะขึ้นไปไหม ถ้าขึ้นไปที่แนวต้านมีโอกาสกดลงนะครับ วันนี้เรามากับเทคนิค Basic Rejection นะครับ วันนี้จะเทรดแค่ไม้เดียวนะครับ หนึ่งวันหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะครับ อี จี ขึ้นไปไหม สิบ วิ แนวต้านใช้ได้นะครับ แต่มีติดแนวรับนิดนึง ก็ยังไหวนะครับ พอยังไหว อี ยู อืม ยังไม่ถึงแนวนะครับ สุดติ่งของเราว่าไงสุดติ่งสุดติ่งมาช่วยลุ้นครับสุดติ่ง อ่าสุดติ่งน่ารักครับ ยังไม่ถึงแนวรอไปก่อนครับ อี ยู ยังครับ อี ยู ยัง หรือว่าเขาจะเล่นกับแนวตรงนี้นะครับตรงเมาส์ชี้ มาดูคู่อื่นรอนะครับ คู่อื่นเป็นไง อืม วันนี้สุดติ่งมาช่วยเชียร์น่าจะ มีโอกาสสูงนะครับ อี จี ถึงแนวไหม ขึ้นไปแล้ว มี reject ไหมครับแต่เขาเกินไส้แท่งก่อนหน้าก็เดี๋ยวนะมันขึ้นแรงไปหน่อย อี จี ขึ้นแรงไปหน่อยอ่ามี reject ครับ ราคายังไม่ดี ไม่ทันครับไม่ทัน ไม่เป็นไรครับเรามีอีก หลายคู่นะครับที่จะ ให้ออเดอร์เรา เอ ซี นี้ยังครับ มีโอกาสลงต่อครับ เอ ซี ลงไปหาแนวรับด้านล่าง โดจิเทาตรงนี้นะครับโดจิเทาตรงนี้ ส่งกราฟลง แต่เขายังไม่หลุดไส้ก็มีความเสี่ยงนิดนึง ตอนนี้สุดติ่งมองใหญ่เลยครับสุดติ่งของเรา นะครับตอนนี้ แนวต้านตรงนี้ แนวต้านยังไม่ชัดครับ เอ ซี น่าจะลงต่อนะครับถ้าขึ้นไปที่ปลายไส้แดง อืมมี reject นะครับเมื่อกี้ เอ ซี ลงต่อไหมถ้าขึ้นไปเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะครับมีโอกาสกดลงอีกรอบนะครับ อันนี้ก็ลงไปแล้วไม่ขึ้นมาในแนว เอ ซี ลงไปแล้วครับ เอ ซี ลงไปแล้วไม่ได้กดครับไม่ได้กดถ้ากดก็สวยนะครับเมื่อกี้ อี จี ไม่ขึ้นไปในแนวแต่ความเสี่ยงคือ อี เอ็ม เอ ห้า ดันขึ้นนะครับเมื่อกี้ อืม อี จี แนวก็สวยนะครับแต่ว่ามันใกล้กันนิดนึงครับใกล้กันเอาไว้ก่อน เอ ซี ลงมาที่แนวรับด้านล่างนะครับแนวรับแข็งแรงพอสมควรนะครับ แต่ยังยังกว้างไปหน่อยนะครับแนวแนวรับนี่กว้าง ต้องได้ราคาดีนิดนึงนะครับดูซิว่าเขาจะปิดบนแนวไหม ก้ำกึ่งนะครับลงมาในน้ำในแนวนิดนึงก็เอาไว้ก่อนครับ อี ยู เอาปิดใต้แนวไหม อี ยู ปิดใต้แนวไหม เขาไม่เล่นกับแนวนะครับ อี จี เล่นกับแนวนะครับ ดูซิว่าจะได้กดไหม อี จี คู่นี้ อืม แต่มันเบียดแนวขึ้นไปเรื่อยๆ ก็มีความเสี่ยงนะครับ จะได้กดไหม ราคาไม่ดี ตัวนี้ต้องรอราคาดีๆนะครับ เพราะว่า อี เอ็ม เอ ห้า อาจจะดันขึ้นทะลุขึ้นไปก็ได้ ถ้าราคาไม่ดีก็มีสิทธิ์แพ้นะครับ อืม อ่ะ สุดติงช่วยหน่อย สุดติง ติงยิ้มหวานนะครับ สุดติงนะครับ คู่ทุกข์คู่ยาก อ่ะ มาดูต่อครับ อาจจะเล่นกับแนวตรงนี้ครับ ปลายไส้ ขยับแนวนิดนึงครับ ขยับแนวไป อันนี้เป็นแนวสองชั้น แนวสองชั้นนะครับ อืม ขอลบแนวตรงนี้ออกก่อน เขาไม่เล่นกับแนว อันนี้ทะลุแนวลงมา แล้วก็ขอเก็บปลายไส้แดงนิดนึง ขออีกสักแท่งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันแนวคู่ เอ ซี อี ยู ยังครับ อันนี้กระโดดขึ้นไป แต่ยังไม่ ไม่ทะลุนะครับ เอ ซี ขอยืนยันก่อนนะครับ ถ้ากดแท่งนี้เลยก็มี มัน มันยังไม่ยืนยันครับแท่งนี้ รอ เอ ซี สักแท่งหนึ่ง อี จี กระโดดขึ้นไปแต่ยังไม่หลุดแนว แนวต้านนะครับ ก็มีแกปกระโดด โอ ที ซี วันเสาร์นี้ก็เทรดกันระวังด้วยนะครับ อี ยู อืม มีแนวซ้อนตรงนี้นะครับ ดันกราฟขึ้น ขยับแนว ตรงนี้ก็มีแนวต้านนะครับ เร็วนิดนึงนะครับ ยังไม่ยืนยันแนวขาลงครับ เอาไว้ก่อนนะครับคู่ เอ ซี อี จี ไปแล้ว มาดู อี ยู ครับ ดูซิว่าเล่นกับแนวไหมอ่ะ อี ยู เล่นกับแนวพอดีครับ ปิดใต้แนวและอ่อนแรงให้เห็นชัดเจนตามเทคนิค Basic Rejection นะครับ ที่แนวต้านคู่นี้ คู่ อี ยู ของเราสวยนะครับ มีโอกาสกดลงนะครับ ถ้าขึ้นไปที่เส้นกริด หรืออย่างน้อยๆก็ประมาณกลางแนวนะครับ ดูซิว่าจะมี reject ให้เรากดบริเวณกลางแนวนี้ไหม แปดวิ ขึ้นไปหน่อย นิดนึงครับ อ่ะ โอเค กดเลยนะครับ มี reject ไปแล้ว แต่เบาไปหน่อยนะครับ จริงๆอยากได้ราคาที่เส้นกริดสีเหลืองนะครับ จะปลอดภัยกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดู ห้า วินะครับ แต่ตอนนี้ผมมั่นใจประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าที่บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราคายังไม่ถึงเส้นกริดนะครับ แปดวิว่าไง อย่าพุ่งนะครับ อย่าพุ่งตอนแท่งสุดท้ายนะครับ ว่าไงครับ โอเค เฮ้ย เกือบโดนไปแล้วครับ แต่ว่าเราก็ตามเทคนิค Basic Rejection นะครับ ก็วินไปนะครับสำหรับ หนึ่งวันหนึ่งออเดอร์ วันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตรงนี้มี อธิบายนิดนึงครับ อันนี้ยืนยันแนว นะครับ กะจะถึงเส้นกิจแต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็กดที่บริเวณ ใกล้ๆปลายไส้แท่งก่อนหน้านะครับ เพราะว่าผมเล่นกับแนว โดจิเขียวเล็กนำทางลงแดงใหญ่ แล้วก็ลงมาได้หลายแท่งเลยครับ มากกว่า สิบ แท่ง ลงยาวเลยครับ ก็ถือว่าแนวนี้เป็นแนวต้านที่แข็งแรงพอสมควร ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนวต้านตรงนี้ โอเค มาดู เราได้มา ยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ เหรียญนะครับ ยอดรวมของพอร์ต เก้าสิบสองจุดเก้าสอง เหรียญนะครับ ก็เทรดมาทั้งหมด สิบหก ไม้ ชนะ สิบสาม ไม้ แพ้ สาม ไม้ ก็ถือว่า รอดนะครับ สุดติ่งของเรา อ่า ปรบมือให้สุดติ่งหน่อยครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เอาไว้เจอกันใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ